สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่ๆนักลงทุนทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงกวักหุ้นค่ะ เช้านี้พบกันนะคะกับนุ้ยณภาพรเปลืองอารมณ์ค่ะ วันนี้เรามาพบกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ และเห็นเมื่อช่วงเช้านี้เขาบอกว่าวันนี้เข้าสู่ช่วงหน้าร้อนอย่างเป็นทางการแล้วของประเทศไทยนะคะ โห นุ้ยก็นั่งคิดว่า เอ๊ะ เรา เราเพิ่งจะเข้าหน้าร้อนเองเหรอคะ <laughs> นึกว่าร้อนมาตั้งนานแล้ว ยังไม่ได้สัมผัสอากาศหนาวเลยเนอะพี่ๆเนอะ หรือว่าพี่ๆที่อยู่ทางจังหวัดไหนได้สัมผัสอากาศหนาวกันไปบ้างแล้ว แต่ว่าเชียงใหม่เนี่ยคงสัมผัสอากาศหนาวกันไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่ากรุงเทพเนี่ยยังไม่ได้สัมผัสเลย เข้าสู่หน้าร้อนซะแล้วนะคะ เอาล่ะไม่เป็นไรแล้วก็รับมือกันไปนะคะ ที่สำคัญก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์แล้ว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อย่าลืมนะคะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อีกไม่กี่วันแล้วเรามีนัดกันนะคะ กับทางด้านคอร์สของพี่กัจจัง ใกล้แล้วนะคะ พี่ใกล้ที่จะเต็มแล้วนะ ใครที่ยังคิดลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะมาดีไหม จะมาช่วงท้ายๆทันหรือเปล่านะคะ พี่ๆรีบๆกันหน่อยนะคะ เหลืออีกไม่กี่ที่แล้วกระซิบบอกเลยนะคะ เมื่อช่วง เมื่อช่วงที่ก่อนจะเข้ารายการนุ้ยก็นั่งอ่านอยู่นะคะว่าพี่กัจจังเนี่ยเขาสอนอะไรกันบ้าง เรียกได้ว่าแต่ละคอร์สแต่ละโปรแกรมเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะคะ อย่างวันแรกเนี่ยพี่กระจังเนี่ยเขาก็จะสอนเกี่ยวกับการปูพื้นฐาน ซึ่งเหมาะกับพี่ๆที่อยากจะเรียนรู้เทคนิคนะคะ ก็เท่ากับว่าแบบถ้าแบบไม่รู้อะไรมาเลย หรือว่ามีพื้นฐานบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ น่าสนใจเลยนะคะคอร์สนี้ เพราะว่าพี่กระจังเนี่ยเขาจะสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูเส้นแนวโน้ม แนวรับเป็นยังไง ดูแนวต้านยังไงนะคะ แล้วก็การใช้เครื่องมือที่พี่กระจังใช้ดูหุ้นเนี่ยที่นำมาบอกพวกเราทุกๆเช้าเนี่ยนะคะ ว่าเขาใช้เครื่องมือกันยังไง โอ้โห ก็มาเรียนรู้กันได้นะคะ ถือว่าเป็นการปูพื้นฐานไปก่อนนะคะ หรือว่าจะดูในส่วนของการเข้าจังหวะซื้อซื้อยังไงนะคะ โอ้โหคอร์สนี้มีบอกไว้หมดเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาเอ่อมาเรียนกันนะคะ มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เติมเต็มความรู้ไปพร้อมๆกัน แล้วก็ต่อเนื่องกันวันที่สองกับคอร์ส Volume Analysis นะคะ ก็อันนี้ก็น่าจะเหมาะกับพี่ๆที่อาจจะจบคอร์สหนึ่งแล้วมาต่อคอร์สสองได้ หรือว่าที่รู้เทคนิคมาบ้างแล้วอาจจะมาเรียนวันที่สองเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็แนะนำเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะสอนวิธีการหาหุ้นซิ่ง โห นุ้ยเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านชอบแน่ๆเลย อย่าลืมนะคะ อีกไม่กี่วันแล้วอีกไม่กี่ที่เราด้วยนะคะ โทรมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ บี แอล แอล เอ็ม ไอ มาถามกันก่อนได้นะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะได้เจอกับทางพี่กระจังในช่วงหุ้นทิมตาด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะเอาล่ะ มาพูดถึงเรื่องราวตลาดหุ้นไทยของเรากันบ้างนะคะ ไปดูตลาดต่างประเทศกันก่อน เมื่อคืนนี้ถือว่าตลาดของดาวโจนส์เนี่ยปิดบวกเยอะเลยทีเดียวนะคะ เห็นว่าบวกมาประมาณ หกสิบสาม จุดได้ เรียกได้ว่าสูงสุดในรอบ สิบห้า สัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ ก็เมื่อคืนนี้ดัชนีตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะ เขาก็ปิดบวกไปเช่นเดียวกันนะคะ ปิดบวกไป สิบ หกสิบสาม จุดค่ะดาวโจนส์นะคะ หลังจากการรายงานการประชุมประจำเดือนของเดือนมกราของเฟดค่ะ เขาได้ระบุนะคะว่ากรรมการส่วนใหญ่เนี่ยเห็นพ้องกับแนวทางการใช้ความอดทนต่อการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งต่อไปนะคะ เพื่อเป็นการรับมือกับความเสี่ยงแล้วก็ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจค่ะ นอกจากนี้ตลาดก็ยังได้รับแรงหนุนจากการที่นักลงทุนนะคะ มีความหวังว่าการเจรจาการค้ารอบใหม่ระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีความคืบหน้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งประเด็นที่ทำให้ตลาดดาวโจนส์เมื่อคืนนี้นะคะ บวกมา หกสิบสาม จุดเลยทีเดียวนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูตลาดหุ้นไทยบ้านเรากันบ้าง เมื่อวานนี้ก็ปิดบวกไปเช่นเดียวกันนะคะ บวกไป เก้าจุดหกเจ็ด จุดเลยค่ะ ปิดไป หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้าจุดสามแปด จุดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า เอ่อ มีแรงซื้อทั้งของกองทุน ทั้งโบรกเกอร์ ทั้งฝรั่งนะคะ โอ้ มีแรงซื้อเข้ามาทั้งสาม สาม สามอันเลยนะคะ เขียวทั้งสามแบบเลย ก็เลย แต่ว่ารายย่อยเมื่อวานนี้ก็ขายไปนะคะ ก็ทำให้ดันตลาดหุ้นไทยกลับมาปิดบวกได้นั่นเองนะคะ ก็สำหรับประเด็นที่น่าติดตามวันนี้นะคะ ก็จะต้องติดตามการรายงานการประชุมเฟดส่งสัญญาณผ่อนคลายนโยบายทางการเงินนะคะ หากว่ามีความสอดคล้องกับการคาดการณ์ของตลาดนั่นเองค่ะ และวันนี้หุ้น Big Cap นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นปตท หุ้น ซี พี โอ นะคะ หุ้นบันปู เขาจะมีการรายงานงบวันนี้นะคะ ต้องติดตามด้วยนะคะว่างบออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราไปดูแนวมุมมองแนวโน้มตลาดหุ้นไทยจากทางด้านโบรกเกอร์ต่างๆที่มีต่อตลาดหุ้นไทยบ้านเราเช้านี้กันบ้างนะคะ ไปดูกันที่โบรกเกอร์แรกค่ะ ก็คือทางด้านเอ่อบล.หยวนต้าเขามองว่าตลาดหุ้นไทยบ้านเราวันนี้นะคะ จะแกว่งตัวแบบ sideway ค่ะ เขามองกรอบนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดค่ะ ก็ประเด็นก็คงจะต้องติดตามรายงานการประชุมเฟดเมื่อคืนนี้นั่นเองนะคะ ตามการคาดการณ์ของตลาดนั่นเองค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เราก็ทางทางบล.หยวนต้าเขามองว่าหุ้นเนี่ยจะผันผวนเป็นรายตัวในวันนี้นะคะ เนื่องจากว่ามีการรายงานผลประกอบการในไตรมาส สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ออกมาเป็นจำนวนมากนะคะ หลายตัวเลย แล้วก็กำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการรายงานงบในสัปดาห์หน้าด้วยค่ะ ก็หุ้นที่ จับตาหุ้นที่งบออกมาน่าจะต่ำกว่าคาดนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าให้ขายทำกำไรไปก่อนนะคะ แล้วก็เขาแนะนำว่าให้ขายทำกำไรในวันนี้ได้แก่หุ้นของ ที ยู นะคะ แล้วก็หุ้นของ เอส ซี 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 นั่นเองค่ะ อ่า นี่ก็เป็นมุมมองที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และตอนนี้ทางด้านนักวิเคราะห์ของเราพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับทางด้านพี่ก๊อฟวิริยานะคะ ลาภพรหมรัตนาค่ะ ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนนะคะ สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ได้ยินเสียงหวานๆแต่เช้าเลย
<laughs>
<laughs> สดใสเลยค่ะพี่
ค่ะหวานหวานเหมือนกันค่ะ
ค่ะ <laughs> แล้วก็เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ก็ปิดสดใสด้วย
<laughs>
แล้วเช้านี้ตลาดหุ้นไทยบ้านเราจะสอดคล้องกับเขาบ้างไหมคะ พี่ก๊อฟมองว่ายังไง
ก็มองว่ายังเป็นตลาด sideway อะค่ะ เมื่อวานนี้เราปิดสดใสมาวันหนึ่งแล้วนะคะ
ไซด์เวย์ อ๋อ
ทีนี้ในกรอบของการปิดสดใสของตลาดเนี่ย ก็อาจจะติดกรอบแนวต้านระยะสั้นๆนิดนึงได้อยู่อะค่ะ เมื่อวานเราปิดประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งพันสี่สิบห้า เอ่อ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้าจุดนะคะ
สี่สิบห้าค่ะอืม
ซึ่งซึ่งมันยัง เอ่อ เป็นกรอบที่ถ้าเกิดคนติดตามแล้วเนี่ยจะค่อนข้างว่ามันจะค่อนข้างใกล้แนวต้านหรือว่ามองเป็นแนวต้านระดับหนึ่งก็ได้อะค่ะ เพราะว่าตัวของตลาดเนี่ยถ้าเป็นตลาดไซด์เวย์เนี่ยจะมีแนวต้านที่มองไว้อยู่ประมาณสักสองระดับนะคะ
ค่ะ
คือประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เป็นระดับที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกระดับก็คืออีกสิบจุดข้างบนก็คือ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จุด คือเราจะเล่น
อือฮึ
step ทีละสิบจุดนะคะ
อ๋อทีละสเต็ป
แล้วก็อีกทีก็คือ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ จุด แต่ว่าในรอบที่ผ่านมาเดือนมกราคมเนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นไทยเองที่ทำไฮไว้ได้เนี่ยมันติดกรอบอยู่ประมาณใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ โดยประมาณนะคะ
อื
ซึ่งนั่นหมายความว่าณตอนนี้ตลาดเมื่อวานนี้
ม
rebound กลับขึ้นมาบวกขึ้นมาได้ แล้วก็ติดแนวต้านระยะสั้น
ค่ะ อะฮะ
ถ้าวันนี้สมมุติว่าตลาดเปิดดูเปิดเปิดบวกกระโดดอะค่ะ
ค่ะ
ไปชนประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หรือ หรือได้ถึง สิบ จุดไปถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า มองว่าเป็นโอกาสขายก่อนมากกว่า
อ๋อขายทำกำไรก่อนอืม
นะคะ ใช่ แล้วก็ถ้าพักตัวลงมาเนี่ย แล้วไม่ได้หลุดกรอบประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า หรืออาจจะมีดาวไซด์ได้ถึงประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ อย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นจังหวะของการเล่นรอบตั้งรับอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
สำหรับคนเล่นรอบสั้นๆนะนะคะ
อือฮึ
แต่ว่าตัวของตลาดสมมุติว่าเช้านี้เปิดมาแล้วมันเริ่มชนใกล้
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แล้วก็ดูมีแนวโน้มว่าจะมีแรงขาย
ค่ะ อะฮะ
พันหก มันไม่ เราไม่ต้องไปรอ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า นะคะ
ค่ะค่ะ
เพราะบางทีหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ก็อาจจะติดกรอบแนวต้าน แล้วก็เล่นเล่นอาจจะกรอบอยู่ประมาณสัก
อ๋อ
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด หรือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ อะค่ะ ถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ
อืม
ก็จะเล่นเป็นกรอบระยะสั้นอย่างนี้ได้อยู่บ้าง
ค่ะ อือฮึ
เพียงแต่ว่าตัวของตลาดภูมิภาคเนี่ย ถ้าไปดูกรอบเช้านี้โดยส่วนใหญ่มีบวกมีลบนะสลับกันไป
ค่ะสลับอืม
แล้วก็ไม่ได้กรอบกว้างนักอะค่ะ ก็คือแคบๆอะประมาณสัก ศูนย์จุดสาม ไปถึงประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าตลาดหุ้นไทยก็น่าจะใกล้ๆกันสำหรับการแกว่งตัวในกรอบประมาณนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็ให้ดูนะคะว่าถ้าเปิดมาโดดก็ให้ขายทำกำไรก่อน อา
ใช่ ถ้าเปิดบวกเปิดกระโดดเยอะๆเพราะว่าคือคือพี่พี่เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าตลาดเป็น
<chuckles> เปิดบวก <chuckles> เยอะๆค่ะ
sideway อะค่ะ
อ๋อ
เพียงแต่ว่า sideway จะเล่นกรอบไหน
ค่ะ
คือถ้าเราเชื่อถ้าถ้าเชื่อใกล้เคียงกับพี่ก็ก็จะมีกลยุทธ์ประมาณนี้คือ
อือฮึ
ถ้าเชื่อว่าเป็นตลาด sideway คือถ้าบวกมากๆเราก็ขายอะค่ะ แต่ว่าถ้าลงมาแล้วก็ดูท่าว่าจะไม่หลุดไอ้ตัวกรอบแนวรับก็เป็นการตั้งรับมากกว่าค่ะ
ค่ะ อืม เห็นว่าวันนี้มีหุ้นหลายตัวก็จะมีการประกาศงบออกมาด้วยนะพี่ก๊อฟ
โอ้ตอนนี้ประกาศงบเยอะมาก
<chuckles> ใช่ค่ะ วัน <chuckles>
อ่านไม่ทันเลยอ่ะ
เยอะเลยขึ้น X ดง เอ็กซ์ ดี เต็มไปหมดเลย
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าสมมติคนไม่ได้ตามนะ
<chuckles> อันนี้ก็ค่ะ
พี่ก็ให้ภาพอย่างนี้แล้วกันค่ะว่าตัวของการประกาศผลประกอบการเนี่ย
อืม ค่ะ
โดยส่วนใหญ่จะออกมาในลักษณะเป็นเอ่อจะมีคือพี่ก็อาจจะไม่ได้ตามตัวเลขทั้งทุกตัวนะแต่โดยโทนแล้วเนี่ย
ค่ะ อะฮะ
มันจะออกเป็นสามกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มที่หนึ่งก็คือดีกว่านักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานนะคะดีกว่านักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานคาด
คาด อะฮะ ค่ะ
กลุ่มที่สองเอ่อเป็นไปตามคาด และกลุ่มที่สามก็คือต่ำกว่านักวิเคราะห์คาดอ่ะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
อ่าทีนี้ถ้าสมมุติสามกลุ่มเนี้ยโดยส่วนใหญ่อ่ะถ้าเป็นกลุ่มแรกเนี่ยหุ้นมักจะตอบรับทางบวก
อือฮึ
ที่ผ่านมามีค่อนข้างจะจำกัดตัวมากเลย
ค่ะ
ในกลุ่มที่หนึ่งก็คือดีกว่านักวิเคราะห์คาดอะนะคะ
อืม ค่ะ
เอ่อเท่าที่พี่จำได้ก็จะมี บี ที เอส เนี่ยจะเป็นตัวที่ดีกว่านักวิเคราะห์คาดหมายไว้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าพอหลังประกาศงบเนี่ยคือผลประกอบการนะดีกว่านักวิเคราะห์คาดหมายไว้
ค่ะ
แต่พอหลังประกาศงบแล้วเนี่ยจะพบว่าหุ้นมีการขึ้นต่ออีกวันหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มพักตัวละ
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าหุ้นมันขึ้นมารอบ้างเหมือนกันนะคะ
อือฮึ
แต่โดยโทนแล้วเนี่ยหุ้นก็ยังเป็นกรอบที่เรียกว่าเป็น sideway up อยู่ ถ้าเป็นเชิงเทคนิคนะคะ
ค่ะ
ส่วนหุ้นตัวที่สองตามคาดนี่เยอะพอสมควรอันนี้ไม่ต้องพูดถึงมันเยอะมาก
<chuckles> ตามคาด ค่ะ
นะคะ ส่วนตัวตัวกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่ต่ำกว่านักวิเคราะห์คาด
ต่ำกว่าคาด
อันเนี้ย
<chuckles>
อันเนี้ยต้องระวังหน่อยนึงนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าที่จะต่ำกว่านักวิเคราะห์คาดเนี่ยมันจะต้องระมัดระวังการขายทำกำไรที่จะมีออกมาค่ะ
อือฮึ อื
อย่างพอดีเมื่อเช้านี้ลองดูตัวหนึ่งนะคะว่าที่ประกาศออกมาเนี่ยต่ำกว่านักวิเคราะห์คาดหมายไว้เยอะ
ม ค่ะ
แล้วก็ควรจะมี paper ของนักวิเคราะห์ตามปัจจัยพื้นฐานออกมาในระยะต่อไปด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็คือตัวของตัวเถ้าแก่น้อยอ่ะ
อ๋อ ทีเคเอ็น
ผลประกอบการต่ำกว่านักวิเคราะห์พื้นฐานคาดไว้ แต่ว่าราคาหุ้นมันมีการเก็งกำไรขึ้นมาพอสมควรจากเจ็ดบาทมาสิบเอ็ดบาทอ่ะ
อืม ค่ะ
อันเนี้ยก็ต้องระมัดระวังการถูกขายทำกำไรที่จะมีออกมาด้วยอะค่ะ
โอ้โฮ ค่ะ ที เคเอ็น
อืม
อ่า อันนี้ต้องตามกันนะคะ ใครที่มีอยู่ให้ระวังด้วยนะคะ
ก็ต้องไปดูผลประกอบการหน่อยนึงนะคะ
<chuckles>
แล้วก็ดูตามปัจจัยพื้นฐานของ
ได้เลย
paper ที่เขาออกมาด้วยว่าเป็นยังไง
ใช
เพราะว่าแต่เพิ่งออกเช้าเนี้ยเองงบงบเพิ่งออกมาเนี่ย
่ งบ ค่ะ
เอ่อ paper ต้องให้เวลาเขาหน่อยนึง ของของแต่ละแต่ละเฮาส์นะคะ
<laughs> ของแต่ละอ๋อ
ค่ะ
ค่ะพี่ ก็อันนี้ก็คือในส่วนของหุ้นที่อิงกับการประกาศผลประกอบการแล้ววันนี้
อืมปัจจัยพื้นฐาน
อืม แล้ววันนี้พี่
ค่ะ
พี่กอฟมีหุ้นตัวไหนที่แบบ เออ แนะนำว่าควรที่จะจับตาดู หรือว่าควรที่จะขายไปก่อนไหมคะ <chuckles>
อ่าตัวเมื่อกี้เถ้าแก่น้อยนะ เป็นตัวที่ต้องระมัดระวังการขายทำกำไรนะคะเพราะว่าหุ้นมันก็ขึ้นมาระดับหนึ่ง
ค่ะ อา ค่ะ อือฮึ
แล้วผลประกอบการเองอาจจะต่ำกว่าที่เอ่อเขาเรียกว่าตลาดคาดหมายไว้
ค่ะ
แล้วก็ expectation เอาไว้นะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ตัวที่อาจจะพี่ก๊อฟอาจจะหยิบจากตัวที่เป็นตัวตัวหลักๆแล้วกันนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยหุ้นตลาดหุ้นเราบวกขึ้นมาประมาณ
ค่ะ
แปดเก้า จุดเนี่ย
อืม
แล้วขึ้นมายืนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า จุดได้เนี่ย มันมาจากหุ้นตัวหลักตัวใหญ่
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในกลุ่มของพลังงานกับปิโตรเคมี ทีนี้ก็เลยเอาสอง
อืม
สองตัวเนี้ยมาละกัน เพราะว่าอย่างน้อยถ้าผิดทางมันก็ยังคงพอถือหุ้นได้นะคะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ถ้าในลักษณะของการถูกทางเนี่ยมันก็สำหรับคนที่มีอยู่เนี่ยก็จะเป็นเทรนด์ของการที่จะได้ follow ด้วยนะคะ
ค่ะ
ตัวแรกก็จะเป็นตัวปตท.ก่อน
ปตท.
นะคะ
ค่ะ
อ่า ปตท.เนี่ยก็คือว่าเขายังเล่นตัวอยู่ในกรอบ sideway อยู่นะคะ เพียงแต่ว่า sideway เมื่อวานนี้มีกรอบของการขยับมาปิดประมาณ สี่สิบเก้า บาท คือปิดในโซนค่อนข้างเป็นบวกพอสมควรในระยะสั้นๆนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าแนวต้านของเขาเนี่ยมันจะชนอยู่ที่ประมาณสักใกล้ๆ สี่สิบเก้า เจ็ดสิบห้า หรือใกล้ๆ ห้าสิบ บาทนะคะ
อือฮึ
แต่ถ้าเอาเป็น เป็น เป็นจุดทศนิยมหน่อยก็คือประมาณ สี่สิบเก้า เจ็ดสิบห้า
ค่ะ
แล้วก็อีกระดับหนึ่งก็คือประมาณ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ ซึ่งห้าสิบ
ค่ะ
บาท ห้าสิบ เนี่ยที่ถ้าพี่เซตเอาไว้มันจะเป็นเส้น สองร้อย วันนะคะ
อืม
นั่นหมายความว่ามันมีนัยยะสำคัญอยู่
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตัวปตท.เองเนี่ยมันอาจจะแกว่งตัวแต่ว่าถ้าชนแนวต้านประมาณ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ แล้วไม่ผ่านเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็ ก็อาจจะเล่นอยู่ในกรอบประมาณสัก สี่สิบ มีแนวรับอยู่ประมาณ สี่สิบแปด สลึงกับ สี่สิบเจ็ด บาทสลึงนะคะ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าก็จะเล่นกรอบใหญ่หน่อยก็ประมาณ สิบเจ็ด สลึงถึงประมาณ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ แต่ถ้ากรอบสั้นหน่อยก็อยู่ประมาณ
อืม
สี่สิบแปด สลึงถึงประมาณ สี่สิบเก้า เจ็ดสิบห้า นะคะ
ค่ะพี่
แต่ถ้าเกิดเบรก ห้าสิบ บาท ห้าสิบ ได้และยืนปิดได้เนี่ย อันเนี้ยจะเป็นกรอบบวกสำหรับตัวปตท.ในกรอบระยะกลางนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกรอบสั้นก็จะอยู่ประมาณเนี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะอืม
อันนี้ก็คือเป็นตัวที่เมื่อวานนี้ก็ปิดในโซนที่เป็นทางบวกแล้วอาจจะมีความต่อเนื่องกับตลาดเล็กน้อยนะคะ
บวก ค่ะ อือฮึ
ค่ะ แต่หมายความว่าถ้าคนมีอยู่วันนี้เกิดเปิดกระโดดไปที่ประมาณ
ยัง
สี่สิบเก้า เจ็ดสิบห้า ถึง ห้าสิบ บาท ก็อันนี้แล้วแต่แล้วแต่เลยนะ ถ้าเชื่อว่าเป็นตลาดไซด์เวย์ก็ขายได้เหมือนกัน
<chuckles> ค่ะ
นะคะ
แล้วแต่ความพอใจเลย
คนคนยังไม่มียังไม่ต้องซื้อที่ใกล้แนวต้านนะ เพราะว่าที่แนวต้านมันเป็นแนวต้านอยู่นะคะ
ค่ะ อะฮะ ได้ก็
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดเปิดแล้วพัก
ก็ดู อืม
แล้วก็ลงมา สี่สิบแปด สลึงหรือ สี่สิบเจ็ด สลึง อันนี้เล่นกรอบไซด์เวย์ไปค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ บอกไว้ชัดเจนแล้วนะคะ
ค่ะ
อาเลือกได้เลย
ค่ะ
ตัวต่อไปล่ะคะ
อ่า ตัวต่อไปเป็น พี ที ที จี ซี ค่ะ
ค่ะ จีซี
จี ซีนี่คือเอ่อเป็นหุ้นที่พักตัวลงมาพอสมควรในระยะประมาณสักหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าหุ้นตัวนี้ก็คือนักวิเคราะห์ตามปัจจัยพื้นฐานเองเขาก็มีมุมมองยังเป็นทางบวกอยู่ลองตามอ่าน paper ดู
อา
แต่ว่าตัวของเมื่อวานนี้มันปิดในลักษณะของการที่ฟอร์มตัวไปเชิงที่เป็นทางบวกนะคะ
ค่ะ
ก็คือเมื่อวานปิด เจ็ดสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า ตังค์
อืม
แนวต้านเนี่ยถ้าถ้าวันนี้เปิดแล้วเป็นบวกได้ต่อเนี่ยจะมีสองแนวต้านก็คือประมาณ
ค่ะ
เจ็ดสิบสอง บาทสลึงกับ เจ็ดสิบสาม บาทสลึงนะคะ
ค่ะ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสาม บาทสลึงน่าจะเป็นแนวต้านที่มีนัยยะกว่า เจ็ดสิบสอง บาทสลึงนะคะ
อ๋อ
แล้วก็แนวรับจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ บาทห้าสิบ กับ เจ็ดสิบ บาท ก็ไม่ควรหลุด
ค่ะ
เจ็ดสิบ บาทอีกรอบนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเคยครั้งที่แล้วนี่เคยหลุดกรอบ เจ็ดสิบสอง
อือฮึ
ลงมาก็พักตัวยาวเลย
ค่ะพี่
นะคะ พักตัวพักตัวก็เดือนหนึ่งอ่ะโดยประมาณนะ
อืม
ถ้าพี่ถ้าพี่ลองดูดูแล้วอ่ะนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ในกรอบของการตรงนี้เนี่ยการ rebound กลับก็อาจจะมีสองแนวต้านเนี้ยค่ะ แล้วก็กรอบก็จะเล่นอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบ ถึงประมาณ เจ็ดสิบสาม บาทสลึง นี่เป็นกรอบใหญ่หน่อยนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ถ้าถ้ามันเบรก เจ็ดสิบสาม บาทสลึงได้อันเนี้ยเอ่อจะเป็นขึ้นไปยืนได้อะนะคะจะเป็นกรอบบวกในกรอบระยะกลางได้
อือฮึ
แต่ถ้ายังเบรกไม่ได้ก็ก็จะติดกรอบตรงนี้ก่อน คือประมาณ เจ็ดสิบสอง สลึงกับ เจ็ดสิบสาม สลึงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดสิบสอง สลึง เจ็ดสิบสาม สลึง โอเค ค่ะพี่ ต่อไปสผไหมคะ
ค่ะ สผสผไม่ไว้
อ๋อไม่ได้ดู <laughs>
อ่าเอาสผเหรอ ทีนี้เอาเอาสองคือสผเองตอนนี้มันติดแนวต้านประมาณ
อ่ะฮะ
หนึ่งร้อยยี่สิบหกห้าสิบ
อ๋อ
อะค่ะ
ค่ะพี่
ก็อีกบาทหนึ่งอะอีกบาทหนึ่งจากเมื่อวานนี้ที่ปิด
<chuckles>
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ห้าสิบ นะคะพอดีเปิดกราฟอยู่
ค่ะ
ถ้าไม่เปิดกราฟอาจจะตอบไม่ได้
อ๋อ โอ้โหโชคดีไปนะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะค่ะ
วันนี้ วันนี้พี่ก๊อฟก็มีสองตัวเนาะที่แบบแนะนำให้ให้ให้
คือสองตัวนี้คือพี่ก๊อฟใช้หลักอย่างนี้นะคะ
อือฮึ
อันที่หนึ่งก็คือว่าเรามองตลาดเป็น
ค่ะ
sideway นะคะก็เราก็จะเล่นกรอบ
อ่า
sideway สำหรับสองตัวนี้ อันที่สองคือเรามองว่าเมื่อวานปิดค่อนข้างเป็นทางบวกสำหรับในระยะสั้นๆ
ค่ะ อืม
แต่ว่าสำหรับคนมีอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะอาจจะมองที่แนวต้าน
ค่ะ อือฮึ
ถ้าสมมติมีการเปิดกระโดดหรือไปชนแนวต้านก็มองขายก่อนได้เหมือนกัน
อ่าฮะ
นะคะ
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นกรอบของคนที่ยังไม่มีอยากตั้งรับก็ตั้งรับอยู่ในกรอบที่เมื่อกี้ให้ไว้อะค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่หมายความว่าอันนี้ก็คือตลาดตลาดเองเนี่ยก็คือสองตัวนี้มันเป็นตัวใหญ่นะและอิงกับตลาดเอ่อหมายความว่าตลาดมีผลกับเขาแล้วเขามีผลกับตลาดอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตัวของถ้าเวลาตลาดพักตัวสมมุติเกิดตลาดหลุด
อืม
หนึ่งพันสามสิบ จุดลงมาสองตัวนี้มันอาจจะหลุดกรอบลงมาได้บ้างนะคะ
ค่ะ อือฮึ
แต่แต่ถ้าสมมติเป็นคนที่ลงทุนในระยะกลางถึงยาวถ้าด้วยปัจจัยพื้นฐานหุ้นสองตัวนี้ยังน่าสนใจอยู่ แต่ว่าวันนี้เราพูดด้วยเทคนิคเวลาออกก็ออกด้วยเทคนิคนะคะ
ค่ะ ค่ะพี่ อ่า
ค่ะ
ได้ค่ะ นี่ก็เป็นตัวหุ้นไปดู ทีเฟกกันบ้างดีกว่า วันนี้เปิดบวกนะพี่ ดีไหมอ่ะ ให้พี่
เดี๋ยวกันนะ
มองกรอบให้หน่อย <laughs> ทีเฟก
เดี๋ยวเขาเปิดแป๊บนึงยังไม่ได้เปิดตลาดอะค่ะ
อ๋อ ได้เลยค่ะพี่
ตอนนี้อยู่เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ หนึ่งศูนย์แปดเก้าจุดสอง ค่ะ
อ่า ก็เมื่อวาน เมื่อวานปิดเท่าไหร่นะ เมื่อวานปิดอยู่ที่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนุ้ยดูก่อน
อ่า วันนี้อยู่ที่ประมาณพัน หนึ่งศูนย์แปดเก้านะคะจุดสองแนวต้านจะอยู่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าสิบ อะค่ะ
ต้าน หนึ่งพันเก้าสิบ นะคะ
ค่ะแนวต้านจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบแล้วก็
อือฮึ
มันมีอยู่สองระดับคือประมาณคือสมมุตินะคะเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่พี่ก๊อฟได้คุยไว้อะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าตัวของ ที่แนวต้านที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่ะเป็นแนวต้านที่
อือฮึ
คนเขาเริ่ม recommend เป็นการ short ถ้าจำคือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาจจะไม่ได้คุยกับกับ
นุ้ยค่ะ
ทาง น้องนุ้ยนะคะแต่ว่าอาจจะไปคุยกับน้องน้องแบงค์นะคะ
ค่ะ พี่แบงค์ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตัวของสัปดาห์ที่แล้วเราเราบอกว่าเราต้องระมัดระวังที่
อือฮึ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่ะเพราะมันเป็นแนวต้าน
ค่ะ อืม
หรือหรือไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม จุดนะคะซึ่งคนจะเริ่มมีถูก
ค่ะ
recommend ให้เริ่ม short แล้ว
อา
ทีนี้พอมาถึงก็คือลงมาเนี่ยถ้าหลุดพันถ้าถ้าลงมาเนี่ยมันจะลงมาหาที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าสิบ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันหลุด หนึ่งพันเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าสิบ ลงมานะคะ
ค่ะ
ดังนั้นที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าสิบสอง เนี่ยจะเป็นแนวต้านก่อนหลังจากหลุดลงมานะคะแล้วก็แนวรับเนี่ยทีนี้มันเล่นทีละกรอบห้าจุดอะค่ะก็จะมีประมาณ
อือฮึ ค่ะ อะฮะ
หนึ่งพันแปดสิบห้า กับ หนึ่งพันแปดสิบ ละ
ห้า กับ หนึ่งพันแปดสิบ
นะคะสำหรับตัวซีรีส์ H นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตัวก็จะมี
อือฮึ
หนึ่งพันแปดสิบห้า กับ หนึ่งพันแปดสิบ เป็นแนวรับอยู่ส่วนแนวต้านก็จะอยู่ ถ้ามันจะมี หนึ่งพันเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าสิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันเก้าสิบห้า นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเอากรอบสั้นๆก็ประมาณนี้
อา เล่นในกรอบนี้นะคะ โอเค
ค่ะ
นุ้ยก็จดตามอยู่เลย ได้เลยค่ะพี่ก๊อฟ เดี๋ยวอีก ตอนนี้นะ เดี๋ยวรอดูตลาดเปิดสักแป๊บหนึ่งได้ไหมคะพี่ก๊อฟ
ได้ได้เพราะตอนนี้เห็นไหมตัว
<laughs>
Series H ก็จะติดคือยัง่เป็นกรอบบวกอยู่นะคะเริ่มเริ่มชนเข้าเข้าแนวต้านประมาณใกล้ๆ
ใช ค่ะ อือฮึ
หนึ่งพันเก้าสิบ แล้ว
ค่ะ
นะคะ
อือฮึ ได้ค่ะพี่ อ่า วันนี้ก็เห็นพี่ๆที่เข้ามาก็ อ้าว เปิดบวกแล้ว บวกมาเล็กน้อย
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็จะเห็นภาพนี้
น่าจะเป็นไปกรอบตามคาดแหละเดี๋ยวพันใกล้ๆเดี๋ยวดูตอนยังไงพี่ก๊อฟก็ยังอิงอยู่ใกล้
อ่า
สิบเอ็ดโมงนะ สิบโมงห้าสิบ
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงเงี้ยถ้าตลาดมันกระโดดขึ้นไปมากๆแล้วมันมันชนแนวต้านที่
อ่าฮะ อือฮึค่ะ
เซ็ต Index นะคะ
ค่ะ
ชนแนวต้านประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ
อือฮึค่ะ
อ่าถึงถึงไม่เกิน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า เนี่ย
อือฮึ
ก็อาจจะมองขายก่อนก็ได้สำหรับหุ้นตัวหลักนะคะ
อ่า โอเค
ค่ะ
ได้เลยค่ะพี่ก๊อฟ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้วันนี้ก็ได้มุมมองตลาดหุ้นนะคะ แล้วก็ได้หุ้นแนะนำจากทางด้านพี่ก๊อฟด้วยนะ แต่ว่าพี่ก๊อฟมองเป็นตลาดไซด์เวย์วันนี้นะคะ ก็ให้ไว้ตัวปตท.แล้วก็ตัวปตท. จี ซี สองตัวด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณด้วยสำหรับพี่ก๊อฟวิริยาลาภพรหมรัตนานะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะคะ ก็ตอนนี้เห็นพี่ๆมีทักทายกันเข้ามานะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ก็เห็นมีพูดคุยมาเอาล่ะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่านะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าอย่าลืมนะคะ เรายังได้เจอกันอยู่ในช่วงหุ้นทิ่มตากับทางด้านพี่กระจัง แต่ถ้าพูดถึงพี่กระจังแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ยังลังเลอยู่ ที่ว่าเอ๊ะจะจะมาเรียนหรือเปล่านะคะ มากันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรายละเอียดก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แป แปดสองสองสาม นะคะ แต่ว่าตอนนี้พี่กระจังมาแล้ว เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักก่อนดีกว่า เจอกันในช่วงต่อไปนะคะ ช่วงหุ้นทิมตา พักสักครู่ค่ะ พี่กระจังสวัสดีค่ะ